สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aussie Variety นะคะ มาพบกับพี่ธนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นแฟนคลับใหม่ของช่อง Aussie Variety นะคะ ก็รู้จักกันได้นะคะ พี่ชื่อพี่นานานะคะ พี่ทำกลุ่มมีนี้ฟังนะคะ ฟังคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมพี่ถึงให้ฟังดีๆนะคะ พี่ทำกลุ่มมีนนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะต้องการให้รวบรวมชาวมีนเข้ามาอยู่ณที่แห่งนี้นะคะ ที่ช่องของพี่ Aussie Variety นี้มาคอยส่งกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะคะ มารวบรวมชาวมีนนะคะ ให้ความสุขปรับทุกข์ให้กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ซึ่งพี่พูดหลายครั้งมากๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การทำช่อง Aussie Variety นี้นะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะ ก็ไม่วายนะคะ พี่ทำคลิปอยู่ที่นี่นะตอนนี้ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ส่งตรงจากประเทศออสเตรเลียเลย แต่ก็ไม่วายนะคะ ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ซึ่งพี่อ่านแล้วเนี่ย พี่ก็ฮาเหมือนปกติ แต่ว่าพี่อยากจะทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่า พี่เนี่ยพูดหลายครั้งมากว่าพี่ไม่ใช่หมอดูนะคะ พี่ไม่ใช่หมอดูนะคะ ยังมี คนบางกลุ่มบางพวกที่เข้ามาในช่อง Aussie Variety แล้วก็คอมเมนต์นะคะหรือว่าเข้ามาเพื่อคาดหวังนะคะ ว่าจะ คลิปที่เข้ามาดูเนี่ยจะเป็นการดูดวงบอกดวงนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแฟนคลับของพี่จริงๆแล้ว จะรู้ว่าพี่ธนาไม่ใช่หมอดูนะคะ พี่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ไม่ใช่หมอดูอย่าต่อว่าพี่เลยนะคะ ที่พี่ไม่ได้ดูหมอให้ เพราะว่าพี่ดูหมอไม่เป็นนะคะ พี่ไม่ใช่หมอดูนะคะ แต่กำลังศึกษาดูอยู่และศึกษาเรื่อยๆนะคะ พี่หนึ่งอย่าคาดหวังว่าพี่จะดูหมอให้นะคะ และสองคือ การที่พี่เนี่ยจะพูดเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวราศีมีนที่เขากำลังเป็นทุกข์ที่เขากำลังสิ้นหวังที่เขากำลังหมดกำลังใจอยู่เนี่ย พี่ก็จะต้องหยิบยกนะคะ ที่มาและที่ไปนะคะ ที่อ้างอิง ที่ทำให้น่าเชื่อถือ คราวนี้พี่จะไปหยิบยกข้อมูลอื่นๆ อย่างเดียวล้วนๆมาประกอบการทำคลิปของพี่อ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่มาทำคลิปเอามาทำคลิปเอามาพูดเอามาสร้างคอนเทนต์เนี่ย พี่บอกเลยถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริงของพี่จะรู้ว่า หลายสิ่งประมาณเกิน 85% มาจากชีวิตและประสบการณ์ของพี่นะคะ มาจากชีวิตและประสบการณ์ของพี่ซึ่งพี่เนี่ยเจอจริงๆนะคะ แล้วมันเป็นข้อมูลข้อคิดเห็น ข้อนำเสนอจากประสบการณ์จากตัวพี่เป็นส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เนี่ยที่พี่ต้องมานั่งพูดอธิบายแบบนี้ซึ่งพี่พูดไปหลายครั้งมากถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนคลับของพี่จริงๆจะรู้ว่าพี่เนี่ยช่องพี่เนี่ยเป็นแบบไหนยังไงและพี่เป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็รายละเอียดของแต่ละคลิปที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกมีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าพี่นู่นนี่นั่นเรียกพี่ว่าไอ้เปรตอย่างงู้นงี้ คือเอาเรื่องของตัวเองมาพูดเอาเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่เอาเรื่องของตัวเองมาพูดเนี่ยพี่จะหยิบยกให้เห็นภาพได้อย่างไร อย่างคลิปที่ผ่านมานะคะเรื่องเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย ทำไมพี่ถึงมายืนนั่งตรงจุดนี้ทำไมอะไรทำให้พี่คิดและ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตพี่ให้พี่มาอยู่ณจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเรื่องราวเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ค่อนข้างสำคัญและเป็นสิ่งที่ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเนี่ยพี่ต้องใช้ความจริงมาหยิบยกมาอธิบายมาบอกกล่าวให้ฟังความจริงนั้นเนี่ยจะไม่มีอะไรจริงแท้แน่นอนไม่ว่าข้อมูลจะไปหาจากที่ไหนเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อมูลที่ เชื่อถือได้หรือไม่เพราะฉะนั้นพี่ต้องหยิบยกจากประสบการณ์ในชีวิตจริงของพี่เพราะมันคือความจริง และถ้ามันเป็นความจริงความน่าเชื่อถือสิ่งที่มันเกิดเป็นผลณปัจจุบันมันจะทำให้คนฟังเขาสามารถมองและคิดออกได้ว่าสิ่งที่พี่หยิบยกขึ้นมานั้น มันสามารถนำไปใช้ได้จริง เวลาเข้าไปดูคลิปเนี่ยนะคะหัดใช้สติใช้สมองนะคะที่มีอยู่อาจมากหรือน้อยนิดก็ตามนะคะตั้งสติก่อนที่จะคอมเมนต์นะคะดูว่า จริงๆแล้วเนี่ย ในแต่ละคอนเซปต์ของแต่ละช่องเขามีวัตถุประสงค์ต่างกันนะคะใครที่ยังไม่รู้ว่า Aussie Variety เนี่ยทำเพื่ออะไร Aussie Variety ช่องนี้ไม่ใช่ช่องหมอดู1แน่นอน2ก็คือว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่สร้างแรงบันดาลใจจาก ชีวิตจริงประสบการณ์จริงของพี่นะคะของพี่และ3ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่รวบรวมชาวราศีมีนนะคะไม่ว่าจะเป็น คนที่ ทุกข์สุขอยู่นะคะคนที่กำลังหมดกำลังใจเพราะพี่รู้ว่าชาวราศีมีนเนี่ยเจออะไรมาบ้าง คนที่ต้องการกำลังใจคนที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจคนที่ต้องการ กุศโลบายของชีวิตคนที่ต้องการ แบบ ประสบการณ์ชีวิตดีๆซึ่งนำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะตอนนี้ นี่คือช่องนี้นะคะและพี่ก็ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้องๆที่แบบเข้าใจและตามมาด้วยกันนะคะว่าจริงๆแล้วที่นี่ตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะพี่ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วขอขอบคุณเหมือนเดิมนะคะใน กำลังใจนะคะและคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมาใต้คลิปน่ารักมากๆและพี่ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอน้องร่วมสถาบันนะคะที่จากคลิปที่แล้วนะคะที่พี่เล่าเรื่องจุดหักเหของชีวิตเรื่องสมัยเรียนนะคะพี่เรียนอยู่ชนหญิงนะคะก็อย่างที่บอกน้องเขาเดาถูกมากเลยและพี่ก็ดีใจมากๆที่ได้แบบทำคลิปมาแล้วก็มาเจอน้องๆรุ่นน้องร่วมสถาบันเดียวกันนะคะทักแชทมานะคะมาคุยกันมาลื้อฟื้นความหลังความซ่าความห้าวกันนะคะในสมัยเรียนพี่บอกเลยว่า happy แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจที่คอมเมนต์เข้ามานะคะอ่ะมาเข้าถึงเรื่องวันนี้ดีกว่าวันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ถามพี่นะ พี่ก็ยังไม่ได้คำตอบอ่ะ เรื่องนั้นก็คือเรื่อง ระหว่าง เงินกับความสุข คุณเลือกอะไร ถ้าเข้ามาฟังคลิปนี้วันนี้นะมันอาจจะดูอึดอัด แต่พี่เชื่อว่าในแต่ละคนต้องมีคำตอบแล้วโดยเฉพาะชาวราศีมีนโดยเฉพาะชาวราศีมีนพี่รู้เลยว่าต้องเลือกเงินแน่นอน ใช่ปะ เงินคือการสร้างความสุข พี่ก็เชื่ออย่างนั้นนะพี่เคยมีจังหวะความคิดที่พี่ก็เชื่ออย่างนั้นและพี่ก็คิดว่ามันก็ไม่ผิดอะนะที่เราจะเชื่อว่าเงินเนี่ยเราจะเลือกเงินนะ แต่เท่าที่จากประสบการณ์นะที่พี่ผ่านชีวิตมาเนี่ย50 ปีนะพี่วิเคราะห์ คิดและฟังและตามพี่ไปเรื่อยๆนะพี่วิเคราะห์ในส่วนของเรื่องเงินกับความสุขไว้นะ พี่คิดว่าเงินเนี่ย มันคือเครื่องมือในการสร้างความสุข มันคงไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนอะนะเงินคือเครื่องมือในการสร้างความสุข เงิน สามารถซื้อความสุขได้ เงินคือเครื่องมือสร้างความสุขหาความสุขจริง เงินสามารถซื้อความสุขได้ จริง เนาะอันนี้ก็จริง เงิน ถ้ามีเงิน สามารถที่จะ สร้างสามารถที่จะเพิ่ม สามารถที่จะหาสามารถที่จะ เขาเรียกว่า มันเป็นเงินมันกลายเป็นการมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสร้างพื้นฐาน ที่ดีของชีวิตไปแล้ว อันนี้ก็จริง อันนี้พี่คิดว่านะ และเงิน มันคือ รากฐานของความสุขเลย แปลว่าถ้าไม่มีเงิน ก็ไม่มีความสุข อันนี้ยัง ไม่แน่ใจว่ะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในชีวิตนะตอนนั้นพี่คิดว่าโอเคปะ เขาบอกว่า ถ้าเรามีเงิน เราก็มีกินดี ได้ซื้อของดีๆได้ไปเที่ยวที่ดีๆได้ มีที่อยู่ที่ดีๆได้มีการศึกษาที่ดีๆได้สามารถรักษาพยาบาลที่ดีๆ ในเมื่อถ้าเรามีกินดีอยู่ดีสุขภาพเราก็ดีเพราะมีเงินนะแล้วก็มีเงินก็จะมีความสะดวกสบาย นะแล้วก็มีเงินก็จะมีสังคมที่ดีนะในเมื่อถ้าเรามีสังคมที่ดีแล้วเราก็จะมีการยอมรับที่ดีของคนในสังคม อันนี้ก็จริง พี่ก็คิดว่าจริงนะ แล้วก็ จริงๆแล้วนะถ้ามองในตัวเงินนะถ้ามองตามทฤษฎีอะ เงินเนี่ยมันสามารถวัดเป็นหน่วยได้ เก็ตป่ะ แต่ถ้าความสุข มันวัดเป็นหน่วยไม่ได้เราก็แค่สุขมากสุขน้อย สุขมากที่สุด ไม่มีความสุข แต่มันเป็นวัดเป็นหน่วยเป็นเหมือนเป็นค่าเงินไม่ได้ว่าเรามีเงินกี่นี้เท่านี้กี่ล้านกี่อะไรเงี้ยมันวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็พี่ก็พยายามชี้ให้เห็นนะว่าเงินกับความสุขเนี่ยในภาพแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะ แล้วก็เงินเนี่ย เงินน่ะมันเป็นรูปธรรม แยะเงินน่ะมันเป็นรูปธรรมใช่ปะ โอ้ยรู้สึกนั่งใกล้ กล้วยไม้มากไปหน่อยพอป เงินมันเป็นรูปธรรมสามารถจับต้องได้สามารถเห็นได้สามารถชื่นชมสามารถดมกลิ่นได้นะถ้ามีเงินเยอะยิ่งโห เงินนั้นยิ่งหอมแต่ความสุขเนี่ยมันเป็นแค่นามธรรม เราไม่สามารถจับต้องได้แต่เราสามารถรู้สึกกับมันได้ เราสามารถพูดถึงมันได้ อันนี้ก็คือในส่วนของ ระหว่างเงินกับความสุขแต่ถ้ามาตอบคำถามกันล่ะ ถ้ามีพรอยู่ข้อหนึ่ง ขอพรนั้นได้ข้อเดียวจริงๆระหว่างเงินกับความสุขน้องๆจะเลือกอะไร ตอบกันมาเยอะๆนะน้องๆจะเลือกอะไรแต่ถ้าให้พี่ดาวชาวราศีมีนณตอนนี้นะแม่งเกิน 90% เลือกเงิน เอาไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อนเดี๋ยวความสุขก็มา แต่พี่อยากจะบอกอะไรฟังป่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนสมัยที่ พี่อยู่ซิดนีย์แล้วพี่ก็ทำธุรกิจ ทุกๆครั้งในทุกๆวันต้องไหว้พระ เปลี่ยนหิ้งพระเปลี่ยนน้ำพระอะไรอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนของพระอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำธุรกิจใช่ป่ะเราก็แบบอยากได้ลูกค้าเยอะอยากไป ได้ออเดอร์เข้ามาอะไรเงี้ย อธิษฐานอย่างเดียวในชีวิตช่วงระยะเวลาช่วงชีวิตนั้น ขอให้มีเงินเยอะๆขอให้ได้ออเดอร์ลูกค้าถ้าได้ลูกค้าก็คือมีเงิน ขอให้ได้เงินเยอะๆขอให้ได้เงินเยอะๆขอให้ได้เงินเยอะๆอธิษฐานอยู่อย่างเดียว แล้วพี่ก็ได้นะ พี่ทำธุรกิจเนี่ยเงินพี่สะพัดอะเข้าอะวันหนึ่งอะไม่ต่ำกว่า 5-6 พันเหรียญ ต่อวันก็เลสเซประมาณวันละแสนสองแสนเนี่ยไม่เกิน200,000ต่อวันนะ ธุรกิจพี่อะ โอ้โหเงินเข้าแบบว่า แต่ เรากลับย้อนกลับไปมองนะช่วงเวลานั้นน่ะ แม่ง มีความสุขปะวะ มันก็มีความสุขนะโอ้โหเงินสะพัดจะใช้อะไรก็ใช้จะกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำ แต่ในเวลาเดียวกัน แม่งก็มีความทุกข์ โอ้โหทุกข์มากคือทุกข์ต้องจัดการบริหารในเรื่องของ พนักงานฉ้อโกงสินค้าที่มีปัญหาซัพพลายเออร์ dealer ลูกค้า คือในวันที่มีเงินเนี่ย วันนั้นแม่งก็มีความทุกข์ ไม่มีความสุข แต่พอเรามามองย้อนกลับไปพี่มานั่งชั่งว่าณวันนั้นน่ะที่จุด peak เรื่องเงินของเรามากที่สุดในชีวิตที่เราไม่เคยทำมาได้ก่อนในชีวิตต่อวันเนี่ยที่เราหาเงินมาได้เยอะขนาดนั้นต่อวันน่ะ พี่ มีความ สุข หรือมีเงิน มากกว่ากัน คือเวทอะ ฉันมีเงินมาก แล้วฉันมีความสุขมากด้วยเปล่ามัน balance หรือเปล่า ถ้ามีเงินมากแล้วมีความสุขมากมันก็ balance ใช่ป่ะแปลว่าเงินเนี่ยเป็น positive ดีทำให้ชีวิตแม่งมีความสุข แต่ ในความเป็นจริงสัจธรรมอะ ถึงแม้ว่านะเว้ยอันนี้หลักวิชาการทฤษฎีเลยนะพี่ไปเช็คใน Google อ่ะ เขาบอกว่า ถ้าคุณมีรายได้ มากความสุขของคุณก็จะมากตาม ถ้าคุณมีรายได้น้อยความสุขของคุณกราฟมันก็จะ ต่ำตาม แต่ ชีวิตพี่อ่ะเอาชีวิตพี่คนเดียวนะเว้ยเฮ้ยต้องบอกชีวิตเพราะมันเป็นแหล่งอ้างอิงจะไปอ้างอิงชีวิตคนอื่นก็ไม่ได้ไอ้คนที่จ้องจะว่าพี่เองต้องเปิดหัวสมองและใช้ความคิดรอยหยักนิดนึงมันต้องอ้างอิงจากชีวิตพี่เพราะมันเกิดขึ้นจากชีวิตพี่จริงๆทุกคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอยากฟัง ประสบการณ์ชีวิตพี่อะไรที่มันดีอะไรไม่ดีจะได้นำไปใช้เก็ตป่ะ ไม่ต้องว่าคอมเมนต์อะไรลักษณะไม่สร้างสรรค์น่ะเองสร้างคอมเมนต์ได้แต่ว่าต้องเปิดใจกว้างนิดนึงรับฟังนิดนึงนะ ในวันที่พี่มีเงินมาก แล้วพี่มีความสุขมากด้วยเปล่า มันก็มากนะแต่ในความสุขนั้นน่ะ ความทุกข์แม่งก็มาก แล้วสรุปแล้ว ในวันที่พี่มีเงินมากความทุกข์มากกว่าหรือความสุขมากกว่า ให้ตอบอะ แม่งทุกข์มาก จริงๆแล้วการที่มีเงินเยอะ ควรจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์จริงป่ะ แต่ด้วยปัจจัยของชีวิตและความเป็นจริงของการใช้ชีวิตอะนะถ้าตัวเองถึงจุดนั้นแล้วอะนะ เงินแม่งไม่ใช่คำตอบทุกอย่างอะแล้วพี่อะไม่ได้มี ความสุข มากกว่าความทุกข์ในเวลาที่พี่มีเงินถึงจุดนั้น พี่ก็ไม่รู้นะถ้าคนที่แบบเป็น millionaire มากกว่าพี่เขาอาจจะมีในวันที่เขามีเงินมากขนาดนั้นเขาอาจจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ก็ได้ จากปัจจัยตรงนั้นจากประสบการณ์ตรงนั้นที่พี่มาบอกอะนะ ถึงแม้ว่าพี่จะมีเงินมากขนาดนั้น เองก็คูณไปดิ let's say วันละแสน วันละแสนอะ30วันต่อเดือนพี่มีเงินต่อเดือนเท่าไหร่ อันนั้นหมายถึงแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอุ้ยเกือบ20 ปีอะ เยอะมากแล้วก็ ถามว่าแม่งความสุขไม่ได้มากตามอะ โอ้โหแบบเพราะอะไรเพราะมันต้องเจอในเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของ อะไรวะเรื่องของงานในการบริหารเรื่องของคนเรื่องของครอบครัวณเวลานั้นพี่มีเงินมากขนาดนั้น มันก็ไม่ได้สามารถที่จะหยุดปัญหาของครอบครัวได้ เก็ตป่ะปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวของพี่พ่อแม่พี่น้องอ่ะมันก็ไม่ได้การมีเงินก็ไม่ได้ช่วยทำให้มันดีขึ้นแถมจะทำให้แย่ลงด้วยซ้ำอันนี้คือประสบการณ์ของชีวิตพี่นะ ครั้งนี้ครั้งนั้นเนี่ยมันในส่วนตัวของพี่พี่สรุปได้ว่าอะไรรู้ป่ะ สรุปได้ว่า เงิน กับความสุขอ่ะ แม่งต้องแยกกันอ่ะ มันต้องแยกกัน มันไม่มีทางที่จะตอบได้ว่าถ้าคุณอยากได้เงินหรือความสุขมากกว่ากัน เพราะว่าในหน้าที่ของแต่ละตัวหน้าที่ของเงินหน้าที่ของความสุขอ่ะ มันมีหน้าถึงแม้ว่ามันจะเอื้อกัน ในบางปัจจัยแต่มันมีหน้าที่เฉพาะของมันเอง นะอย่างที่พี่บอกไปเงินแม่งเป็นเครื่องมือหาความสุขเป็นรากฐานของความสุขเงินสามารถซื้อความสุขได้นู่นนี่นั่น มันขึ้นอยู่กับว่าณความต้องการของชีวิตคุณณตรงนั้นณวันนั้นน่ะ อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดต่างหาก นะบางคนที่เขามีมากแล้วคือเขาไม่ได้นิดเงินน่ะ เขาอาจจะต้องการความสุขมากกว่าก็ได้หรือบางคนเจอประสบการณ์ชีวิตที่เลวร้ายมา เขาอาจจะเกิดมาจาก ครอบครัวเศรษฐีเงี้ย เขาไม่ได้มีความจำเป็น เงินไม่ใช่ปัจจัยในชีวิตเขาแต่ในครอบครัวเขามีปัญหาเขาอาจจะอยากได้ความสุขมากกว่าก็ได้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่สร้างคอนเทนต์คำถามกวนประสาทไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่าพี่บอกไว้เลยมันเลือกไม่ได้หรอก ระหว่างเงินกับความสุข มันเลือกได้มันเลือกได้แต่ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต ระหว่างเงินกับความสุข เพราะในแต่ละปัจจัยของชีวิตคนมันไม่เหมือนกัน นึกออกปะ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ผิด ถ้าน้องๆจะเลือกเงินมากกว่าความสุข และมันก็ไม่ผิดถ้าน้องๆจะเลือกความสุขมากกว่าเงิน มันขึ้นอยู่กับว่าอะไร คือสิ่งที่ตอบโจทย์ของน้องมากที่สุดในชีวิตตอนนี้นะคะ แต่ก่อนที่พี่จะบายบายพี่จะฝากไว้ว่าการที่เราจะคิด นะว่าอะไรตอบโจทย์ชีวิตเราณตอนนี้ หยุดนิ่งสักนิดแล้วมองกิเลสในตัวสักหน่อยไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ย มีเงินเยอะแล้ว เยอะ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  ก็ยังไม่พอ ลืมที่จะหาความสุขให้กับตัวเอง แต่บางคน มีความสุขกับชีวิตมากมายนะคะ แต่ก็ลืมที่จะหา secure life หมายถึงว่า คือไม่สนนะขอให้กูทำในสิ่งที่กูมีความสุข ซึ่งแม้ว่าบางครั้งความสุขนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์และช่วย back up life ให้มีความมั่นคง life จะมีความมั่นคงได้เงินเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง คือไม่สนกูอยากทำเพราะกูมีความสุขอย่างเดียวอันนี้มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะฝากไว้ว่า จริงๆแล้วว่า กลับมามองสักนิดนึงก็ดีนะว่าชีวิตเราตอนนี้ กิเลสอ่ะ มันเป็นตัวปัจจัยหลักเว้ย ในการที่เราอ่ะจะเลือกอะไรการที่เราจะคิดอะไรและถ้าเมื่อเราเลือกเราคิดเราทำเราตัดสินใจมุ่งมั่นที่จะทำในชีวิตเราไปถึงตัวนั้นให้ได้อ่ะ กิเลสอ่ะแม่งมีปัจจัยสำคัญเยอะ กิเลสแม่งพี่พูดรวมทุกเรื่องนะเว้ย พูดรวมทุกเรื่องเลยกิเลสของตัวเราเนี่ยแม่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราเลือกที่จะตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากที่สุด นะฝากไว้ให้คิดแล้วกันไม่ต้องอะไรมากอย่าด่าพี่เลยพี่เป็นคนแบบว่าใจดีเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังไปมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละไม่มีโทษนะคะจากประสบการณ์ชีวิตพี่ตอนนี้คำตอบของพี่คือ พี่ อยากได้ ทั้งสองอย่าง <laughs> ไม่ได้ไม่เข้ากติกา กติกาคือว่าถ้ามีพรอะไรขอได้อย่างเดียวนะที่ผ่านมาเกือบ20 ปีพี่ขอเงินอย่างเดียวเลย นะแต่วันนี้พี่แม่ง เอาจริงวะเวลาไหว้พระ พี่ขอความสุขด้วยว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ายิ่งแก่ตัวขึ้นแก่ตัวขึ้นน่ะความคิดการใช้ชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา มันเป็นตัวทำให้เรามองย้อนไปว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยแม่งขาดอะไร เก็ตป่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเองไม่ต้องตอบหรอกเพราะว่าพี่ตั้งคำถามให้มันตั้งคอนเทนต์ให้มันกวนประสาทไปงั้นน่ะเอาแค่ว่าถามตัวเราแล้วกันนะว่าอะไร คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขนะตอนนี้ก็เลือกงั้นแหละ นะแล้วพี่ขอให้เอง ขอโทษให้น้องๆทุกคนนะ ได้ในสิ่งที่ชีวิตอยากจะได้และถ้าได้สิ่งนั้นแล้วชีวิตมีความสุขขอให้น้องๆมีทุกคนมีความสุขสักทีนะคะอะไรก็ได้ที่ทำให้มีความสุขตอนนี้ ขอไปเลยนะคะพี่ส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆแล้วเจอกันใหม่กับ ผู้หญิงหน้าตาแบบนี้ กับ ผู้หญิงที่จิตใจดีแบบนี้และกับผู้หญิงที่มี สิ่งดีๆให้แบบนี้ในทุกๆครั้งที่เราเจอกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บาย